สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี จี เอ Zone Thailand นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ จาก อี จี เอ นะครับ นั่นก็คือ อี จี เอ Type เอช ไฟว์ หรือ เอช ห้า นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ราคาถูกมากๆเลยนะครับผมราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟีเจอร์หลักๆของหูฟังตัวนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะฮะแต่เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนดีกว่านะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นหน้ากล่องของมันนะครับผมก็สวยงามนะเห็นรูปหูฟังชัดเจนนะครับแล้วก็มีไมค์ตรงนี้ด้วย ไมค์เป็นแบบก้านยาวนะครับผมแล้วก็รูปทรงหูฟังดูจากหน้ากล่องแล้วสวยนะ นะครับด้านข้างก็ไม่มีอะไรมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะมีฟีเจอร์หรือจุดเด่นต่างๆของหูฟัง อี จี เอ Type เอช ไฟว์ ตัวนี้นะครับผมเขาบอกว่า อี จี เอ Type เอช ไฟว์ for PlayStation โฟร์ Xbox One พี ซี and Smartphone นะครับก็สามารถใช้งานได้หมดเลยนะฮะทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมแล้วเป็นหูฟังที่เป็นทรงแบบ Over Ear Noise Reduction นะครับผมเป็น Over Ear นะแล้วก็ลดเสียงรอบข้างด้วยนะครับสุดยอดเลยนะฮะสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับผมแล้วมาพร้อมกับไมค์ด้วยนะฮะแล้วเบสเป็นแบบ surround ห้าจุดหนึ่ง นะครับผมมาพร้อมกับแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับผมเรามาดูตรงนี้กันนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์หลักๆเลยนะฮะนี่ ห้าจุดหนึ่ง อย่างที่บอกไปนะครับผมแล้วก็มีไฟด้วยแสดงไฟตรงนี้นะฮะตรงโลโก้นะครับหูฟัง driver อยู่ที่ สี่สิบ มิลนะครับผมมีน้ำหนักเบาด้วยนะฮะแล้วก็เป็นทรงแบบ over ear นะฮะก็คือครอบหูนั่นเองนะครับก็มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้สองแจ็คนะครับผมแล้วก็มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มาหนึ่งเส้นนะครับก็คือต้องใช้ไฟเลี้ยงด้วยนะสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับตัวแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ก็จะแบ่งเป็นสอง สองแบบนะฮะก็จะเป็นไมค์แล้วก็หูฟังนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูป ของหูฟังนะฮะอันนี้เป็นสเปคคร่าวๆของตัวหูฟังนะเป็นพวก Dimension นะครับผม Dimension เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า มิลคูณ สองร้อยสามสิบ มิลคูณ หนึ่งร้อย มิลนะครับผมน้ำหนักจะอยู่ที่ สามร้อย กรัมบวกลบ ห้า กรัมนะครับ